สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านนะบอนสีสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าจัดโปรเคลียร์ตู้มาในราคาเบาๆนะคะ มาให้ลูกค้าได้เลือกชมหลายรายการนะคะ และอีกเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะแม่ค้าจัดฟอร์มกอนะคะ ไซส์กระถางสี่นิ้วมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ บางรายการนะคะจะไม่มีสำรองนะคะ ลูกค้านะเดี๋ยวแม่ค้าจะแจ้งไว้ในคลิปนะคะ แม่ค้าถ่ายทำคลิปไว้นะคะ วันพุธที่ สิบสอง เมษายนนะคะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ เราจะรับฝากไว้นะคะ รอไปรษณีย์เปิดทำการนะคะ วันที่ สิบหก นะคะไปปกติค่ะวันที่ สิบหก นะคะไปรษณีย์ก็เปิดทำการครึ่งวันนะคะ แต่ว่าเพื่อเป็นการแน่นอนนะคะ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เดี๋ยวแม่ค้าจะขออนุญาตจัดส่งเป็นวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนทางไปรษณีย์ไทยนะคะ อ่า และรอบนี้คลิปนี้นะคะ แม่ค้าขอเป็นลูกค้าที่พร้อมโอนนะคะ เพราะเรารับฝากไว้หลายวันนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะลังเลและเกิดการเปลี่ยนใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะแม่ค้าขอสงวนสิทธิ์นะคะ ให้กับลูกค้าที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะ อ่ะจะมีค่าจัดส่งนะคะเหมาเหมาห้าสิบบาททุกบาทค่ะ สั่งกี่ต้นก็ได้นะคะ จะเป็นหนึ่งต้นสามต้นห้าต้นหรือสิบต้นนะคะ ก็จะเป็นในราคาค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทค่ะ ค่ะชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะ แม่ค้าขอลูกค้าที่พร้อมโอนนะคะ เพราะเรารับฝากต้นไม้ไว้ถึง สี่ วันด้วยกันนะ เราจะทำการจัดส่งในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ฟังรายละเอียดกันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้ารายการขายกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับนารีบุรพาแผลงนะคะ วันนี้นะแม่ค้าคัดมาได้สองกระถางนะคะ ความสูงประมาณ สิบสอง เซนนะคะไซส์แบบนี้นะคะ ฟอร์มแบบนี้นะแม่ค้าแบ่งให้กระถางละ ห้าสิบบาทจ้า ยุทธหัตถีนะคะยังเหลืออยู่สองกระถางนะ ความสูงก็อยู่ประมาณ สิบสอง เซนนะคะ แม่ค้าแบ่งให้นะในราคาที่กระถางละ ห้าสิบบาทนะคะ มีเพียงแค่สองกระถางเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะโทนสีสวยนะ ต้นนี้นะคะคือยุทธหัตถีตอนโตนะคะ เมื่อโตเนาะเขาจะเริ่มกัดสีแดงนะคะ กระดูกดำนะเด่นเด่นสวยเลยนะคะ ท่านใดที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้นะคะต้นนี้นะเป็นยุทธหัตถีไทยนะคะ ซึ่งเรานำมาแบ่งปันนะ มีแค่สองกระถางนะคะ แบ่งให้ในราคาที่กระถางละห้าสิบบาทจ้า สำหรับพญามุจรินนะคะ เป็นไม้กัดสีนะ วันนี้แม่ค้าคัดมาได้สี่กระถางนะคะ น้องโตพร้อมย้ายบ้านได้แล้วนะคะสำหรับพญามุจรินนะคะ ความสูงน้องนะจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะ แล้วแต่กระกระถางเนาะแม่ค้าให้ไปราคาเท่ากันนะ ให้ไปที่กระถางละเก้าสิบ บาทเท่าเดิมนะคะ ย้ำนะมีมาสี่กระถางนะคะ ค่ะสำหรับพญานาคราชนะคะ วันนี้คัดสวยๆมาได้ห้ากระถางนะคะ วันนี้นะเรามาแบ่งปันนะคะ ในราคาที่กระถางละหกสิบบาทนะคะพญานาคราชต่อกันที่บอนกาบนะคะ มีชื่อว่าหลวงปู่แหวนนะคะ ความสูงนะประมาณแปดเซนนะคะอาจจะให้ดูเนาะน้องเป็นบอนกาบที่สวยนะ เป็นไม้เก่านะคะน่าสะสมนะกาบสวยเลยนะคะ วันนี้นะแม่ค้าแบ่งให้ในราคาเบาๆเนาะมีแค่สี่กระถางนะคะ เพราะว่าอาจจะหมดไปแล้วเนาะถ้าใครเอฟไม่ทันนะคะ อาจจะต้องรอไปถึงสองเดือนด้วยกันนะคะ หลวงปู่แหวนนะในวันนี้นะคะ แม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละแปดสิบบาทนะคะกาบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับพรเจ้าสัวนะคะ ต้นนี้นะจะออกลักษณะพื้นแดงนะคะ มีความป้ายขาวและป้ายแดงนะคะ วันนี้คัดมาได้สามกระถางนะคะ ความสูงโดยประมาณเนาะจะอยู่ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะ แล้วแต่กระถางนะ วันนี้นะคะไซส์ฟอร์มแบบนี้นะ แม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละเก้าสิบบาทนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ มีแค่สองกระถางเท่านั้นนะคะสำหรับชมพูพานนะคะ วันนี้คัดมาได้ห้ากระถางนะคะ น้อง เป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เป็นไม้เก่าที่สวยแล้วก็น่าสะสมนะคะ เขาจะมีความป้ายนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นตัวอย่างตอนโตนะคะ ที่แม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้ให้นะคะอ่ะต้นนี้นะจะเริ่มป้ายมาแล้วนะคะอ่ะมาที่กันราคากันเลยแล้วกันเนาะสำหรับชมพูพานนะคะ ไม้ชุดนี้นะ แม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ เก้าสิบ บาทนะคะ ย้ำนะมีมาห้ากระถางนะคะ ในราคากระถางละเก้าสิบ บาทนะ เดี๋ยวตัดภาพไปให้ดูนะคะ ตัวอย่างตอนโตที่แม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้นะจ๊ะ และนี่ก็คือตัวอย่างตอนโตของชมพูพานใบหอกนะ ซึ่งนะคะวันนี้แม่ค้านำมาแบ่งด้วยนะ ท่านใดนะคะที่ชอบฟอร์มกอเนาะก็รับน้องไปจัดฟอร์มกอสักสองกระถางก็ได้นะคะ จัดแค่สองต้นนะคะ เดี๋ยวรอไม้สร้างหัวนะคะ ลูกค้าก็จะได้ฟอร์มกอสวยๆแบบแม่ค้านะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไม้เก่าเนาะมีชื่อว่าชมพูพานนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะ ความป้ายของเขาคือสวยมากนะ อ่ะสวยค่ะอยากจะให้สะสมเนาะท่านใดที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้นะคะต้นนี้คือใบหนานะใบหนาก้านใหญ่ก้านแข็งแรงนะคะ เป็นไม้ป้ายที่เลี้ยงนอกตู้ได้จ้า ต่อกันที่ไม้ฟอร์มกอนะคะ เป็นลักษณะการกัดสีนะคะ สีเบญจรงค์นะคะ วันนี้คัดฟอร์มกอสวยๆมาได้สามกระถางนะคะ ความสูงโดยประมาณนะ จะอยู่ประมาณเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไม่ได้วัดนะคะโอ้โหสามสิบเซนนะคะ ความสูงโดยประมาณนะสามสิบเซนทุกกระถางนะคะ วันนี้นะแม่ค้าแบ่งให้แล้วกันเนาะฟอร์มกอสีเบญจรงค์นะคะ ไซส์แบบนี้นะแม่ค้าแบ่งให้ที่ราคากระถางละ แปดสิบ บาทนะคะ ย้ำเลยนะ น้องเริ่มกัดเม็ดแดงขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีกสักประมาณเดือนหนึ่งหรือสองเดือนนะคะ เขาจะค่อยๆนะคะ เม็ดสีแดงเขาจะค่อยๆกระจายเต็มใบนะคะ เป็นไม้กัดสีที่สวยเช่นกันนะคะ ผ่านไปกี่ปีนะคะ คนก็ยังนิยมและหามาสะสมนะคะ ต้นนี้นะ แนะนำเลยนะคะ สีเบญจรงค์ฟอร์มกอในราคากระถางละ แปดสิบบาทสวยๆค่ะ ต่อกันที่ฟอร์มกอนะคะ ต้นนี้นะเศรษฐีสุพรรณนะคะ ฟอร์มกอนะ กระถางแรกนะคะอ่ะต้นนี้นะฟอร์มกอใบดกเลยนะคะ จะกอแน่นๆนะคะ อยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ ความสูงเนาะจะอยู่ประมาณ สิบสาม เซนนะคะ สิบสามถึงสิบห้า เซนนะคะ แม่ค้าแบ่งให้นะ อันนี้เป็นกระถางแรกนะคะ ทรงต้นเขาจะเตี้ยกว่ากระถางที่สองนะอ่ะเศรษฐีสุพรรณกระถางแรกนะคะ แม่ค้าแบ่งให้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ เศรษฐีสุพรรณนะฟอร์มกอกระถางนี้จะมีสามต้นนะคะ แม่ค้าขอที่ สองร้อย บาทนะคะ ย้ำเนาะเศรษฐีสุพรรณกระถางแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ กระถางที่สองนะคะ สองร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวตัวอย่างตอนโตนะคะ ที่แม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้นะจ๊ะ ค่ะและนี่ก็คือทรงใบนะเศรษฐีสุพรรณนะคะ ที่แม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้นะ น้องสามารถอยู่นอกตู้ได้นะคะ แม่ค้าจะเลี้ยงใต้สแลนนะคะสำหรับไม้ชุดนี้นะเศรษฐีสุพรรณเป็นไม้สวยกัดสีที่เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ทรงลักษณะเขาจะออกใบยาวเนาะน้องจะมีการกัดสีแดงนะคะ เมื่อไม้เริ่มเป็นหัวเนาะสวยเลยนะคะ ท่านใดที่ชอบไม้โทนนี้นะน่าสะสมนะคะ เพราะว่านะคะแม่ค้าคัดฟอร์มกอมาได้แค่สองกระถางนะจะไม่มีจำนวนสำรองนะคะ ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะให้ลูกค้ารอไปประมาณสักสองเดือนนะคะสำหรับไม้ชุดนี้นะ มาต่อกันที่ไม้ฟอร์มกอกันบ้างนะคะ มนต์สวรรค์นะมีเป็นฟอร์มกอนะคะ ไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ บอกนี้มาแบบนี้เลยนะคะ ในหนึ่งกระถางนะคะ จะมีบอลอ่าจะมีมนต์สวรรค์ถึงสองต้นด้วยกันนะคะ ท่านใดนะที่ชอบไม้ฟอร์มกอนะคะ ต้นนี้เหมาะเลยนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ทรงใบกลมนะคะ ใบหนาก้านใหญ่ก้านแข็งแรงนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็เป็นไม้เม็ดนะคะ โชว์เม็ดเม็ดเด่นเลยนะสำหรับมนต์สวรรค์นะคะอ่าแม่ค้าแบ่งให้นะฟอร์มกอนะคะ กระถางละเก้าสิบบาทนะคะ วันนี้มีมาสี่กระถางนะคะ ย้ำเลยนะ ฟอร์มกอมนต์สวรรค์นะคะ กระถางละเก้าสิบบาท มีมาสี่กระถางนะคะ ท่านใดที่ชอบฟอร์มกอนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ มนต์สวรรค์เป็นไม้เลี้ยงนอกตู้จัดฟอร์มกอได้สวยจ้า ค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะ พันดาวฟอร์มกอนะคะ ไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ารับไปนะคะ ให้ขึ้นเปลี่ยนกระถางเป็นแปดนิ้วได้เลยนะคะ ฟอร์มกอแบบนี้นะะแต่ละกระถางก็จะมีประมาณสองต้นนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเลือกให้นะคะ ลูกค้านะ ฟอร์มสวยทั้งทุกกระถางเลยนะคะอ่ะพันดาวฟอร์มกอนะคะ ไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ วันนี้นะแม่ค้าแบ่งให้ในราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า ฟอร์มกอนะคะ พันดาวที่แม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ สามารถ น้องจะเป็นลักษณะโทนขาวเนาะแต่ว่าเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ลูกค้านะแม่ค้าจะเลี้ยงใต้สแลนเจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะรดน้ำวันละครั้งนะคะ ปล่อยแบบนี้เลยนะคะท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยเนาะก็มีความกังวลนะคะ ว่าไม้ต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้ไหมสามารถสอบถามแม่ค้าได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแนะนำให้นะคะกอสวยเลยนะ เป็นกอแบบแน่นๆเลยนะกระถางกระถางนี้เขาแตกกอออกมาเองนะคะ แม่ค้าเริ่มปลูกจากไม้แค่สองต้นนะคะ อย่างที่แบ่งให้ลูกค้านั่นเองค่ะ ผ่านไปนะคะ ประมาณหนึ่งปีเนาะเดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อแตกกอมาสวยเลยนะจ๊ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นเมืองใหม่ฟอร์มกอนะคะ จะแนะนำกระถางนี้ก่อนนะสำหรับเมืองใหม่ฟอร์มกอนะคะ กระถางนี้จะให้ดู โอ้โหลูกค้าคะกระถางนี้นะฟอร์มกอสามต้นนะคะ แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ฟอร์มกอนะเมืองใหม่ฟอร์มกอนะคะ มีกระถางเดียวนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะจะเป็นเมืองใหม่อ่ามีสีกาญจนามาด้วยเนาะอ่ะ มีสามต้นนะคะ กระถางนี้นะฟอร์มกอสามต้นนะจ๊ะเมืองใหม่สองต้นสีกาญจนาหนึ่งต้นนะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ย้ำเลยนะสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ เมืองใหม่นะคะฟอร์มกอกระถางนี้สามต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ กระถางนี้นะคะ เมืองใหม่สองต้นสีกาญจนาหนึ่งต้นนะแม่ค้าขอที่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ลูกค้าไม่ต้องจับแยกเนาะสายบอนกอเนาะไปจับฟอร์มทำฟอร์มบอนกอเลยนะคะ ขึ้นกระถางแปดหรือเก้านิ้วก็พอนะคะ รอให้น้องอ่าสร้างหัวก่อนนะคะ ค่อยขยับเป็นกระถางสิบสองนิ้วหรือสิบห้านิ้วก็ได้นะคะ เน้นย้ำนะจ๊ะแค่แปดหรือเก้านิ้วก็พอนะคะ รอไม้สร้างหัวค่อยขึ้นกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ลูกค้านะฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะท่านใดนะคะ เป็นมือใหม่เนาะเดี๋ยวแม่ค้าจะอาจจะแฝงคำแนะนำเข้ามาในคลิปด้วยนะคะ ต่อกันที่ไม้ฟอร์มกอสองรายการนี้นะคะอ่ะสองรายการนี้นะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ จะนับให้ดูนะเมื่อกี้แม่ค้าไม่ได้เช็คนะ จะให้บอกอ่ะกระถางนี้นะคะ ลืมแนะนำนะ กระถางนี้นะคะ จะเป็นศิรานักปราชญ์เนาะแล้วก็มีติดด่างชมพูด้วยนะคะ ลูกค้านะด่างชมพูนะคะ ให้ดูใกล้ๆเนาะลายใบด่างนะคะ ใบใหม่มาก็ด่างเนาะกระถางนี้ฟอร์มกอนะคะโหลูกค้าลูกค้าจะได้ฟอร์มกอถึงสามกระถางเลยนะคะสำหรับศิลานักปราชญ์เนาะกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีแค่กระถางเดียวนะคะ จะไม่มีสำรองนะสำหรับไม้ฟอร์มกอนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นสุริยะทรงกรดนะคะ สุริยะทรงกรดเนาะอ่ะต้นนี้นะลายใบอย่างนี้นะคะ เมื่อโตไปเขาด่างนะคะ ลูกค้านะจะออกลายด่างนะ แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นต้นด่างเหมือนกันค่ะ ฟอร์มกอสวยๆนะคะ แน่นๆนะ ขอนับก่อนหนึ่งสองสามสี่โอ้โห สุริยะทรงกรดกระถางนี้ฟอร์มกอนะคะ ลูกค้าได้ไปถึงสี่ต้นด้วยกันนะคะ แม่ค้าขอที่ สามร้อยบาทนะคะฟอร์มกอนะปกตินะคะสุริยะทรงกรดนะแม่ค้าจะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ฟอร์มกอกระถางนี้นะแม่ค้าให้ไปที่สามร้อยบาทนะคะท่านใดที่ชอบฟอร์มกอเนาะไม่ต้องจับแยกนะคะขึ้นกระถางแปดหรือเก้านิ้วทำฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะอยากให้น้องฟื้นตัวเร็วนะคะหลังจากที่เปลี่ยนกระถางแล้วนะคะให้ลูกค้ามีกระโจมอบน้องสักอาทิตย์หนึ่งนะคะเพื่อให้รากน้องเดินสะดวกเนาะกับดินใหม่ที่เปลี่ยนให้น้องนะคะเขาจะได้ฟื้นตัวเร็วนะคะลูกค้านะฝากไว้ด้วยนะคะศิรานักปราชญ์สองร้อยห้าสิบด่างด้วยแล้วก็กระถางนี้ศิลาเอ่อสุริยะทรงกรดนะได้ไปถึงสี่ต้นนะคะแม่ค้าขอที่สามร้อยบาทนะคะ มาต่อกันที่ฟอร์มกอนะคะอาทิตย์อุทัยฟอร์มกออยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะความสูงประมาณสิบห้าเซนจ้าพยายามคัดให้ได้มากที่สุดแล้วนะคะวันนี้เจอแค่สองกระถางนะจะไม่มีต้นสำรองนะคะอาทิตย์อุทัยนะคะฟอร์มกอแบบนี้นะแม่ค้าแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะลูกค้าจะได้รับไปนะคะฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยนะคะรับไปแล้วพักฟื้นสามวันหลังจากนั้นให้ขึ้นกระถางแปดนิ้วทำฟอร์มกอได้เลยนะจ๊ะค่ะฝากไว้ด้วยนะไม่มีสำรองนะคะ ต่อกันที่ฟอร์มกอสองชุดนี้นะคะจะแนะนำกระถางนี้ก่อนนะต้นนี้ก็จะมีปีมะโรงกับหลวงปู่แหวนมาด้วยนะคะเป็นฟอร์มก่อนเนาะถ้าไม่จับแยกนะคะก็ปล่อยให้เขาโตแบบนี้นะคะลูกค้านะได้เช่นกันนะคะแต่ให้ขึ้นกระถางแปดนิ้วนะคะเขาจะได้ไม่อึดอัดเกินไปเนาะอ่ะปีมะโรงกับหลวงปู่แหวนนะคะกระถางนี้นะแม่ค้าแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะอ่ะกระถางนี้นะคะเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะด่างนะลายด่างสวยเลยนะคะก็ได้ไปกับอ่าต้นนี้เดี๋ยวนึกก่อนอ๋อเพชรไพฑูรย์นะคะทรงใบกลมเนาะกลมๆกึ่งใบยาวนะคะเป็นไม้กัดแดงนะคะสวยนะใบหนาก้านใหญ่เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเศรษฐีพันล้านก็เลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะโทนนี้คือเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะอ่ะกระถางนี้นะคะลูกค้ากอแบบนี้นะอ่ะแม่ค้าแบ่งให้ที่ กระถางนี้แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อย เจ็ดสิบบาทนะคะเศรษฐีพันล้านกับเพชรไพฑูรย์นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทปีมะโรงกับหลวงปู่แหวนนะคะแม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะบอนกาบฟอร์มกอนะคะเน้นย้ำนะฟอร์มกอนะคะมีชื่อว่าปิ่นกินรีนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ชมเนาะตัวอย่างตอนโตที่แม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้นะจ๊ะมากันที่ราคานะคะสำหรับบอนกาบปิ่นกินรีนะคะความสูงโดยประมาณนะสิบถึงอ่าสิบเอ็ดเซนนะคะแม่ค้าแบ่งให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะมีมาสามกระถางนะคะลูกค้านะอ่ะ ต้นนี้นะคะเดี๋ยวใจเย็นๆเนาะเดี๋ยวน้องจะค่อยๆไล่สีนะคะขอบนอกจะเป็นสีแดงนะคะขอบชั้นในจะเป็นสีเขียวแก่นะคะเป็นบอนกาบที่สวยแล้วก็ให้แม่สีดีเลยนะคะท่านใดที่ชอบอ่าพัฒนาสายพันธุ์ชอบการผสมบอนสีนะคะต้นนี้คือเป็นแม่สีได้ดีเลยนะอ่ะบอนกอนะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้าต้นนี้นะคะจะเป็นปิ่นกินรีนะที่แม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะโทนสีน้องเริ่มมาแล้วนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะอ่ะเราจะให้ดูเนาะอีกกระถางหนึ่งนะคะเลี้ยงไปโทนสีก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะสวยนะคะลูกค้านะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะโทนสีนะคะอ่ะจะมาประมาณนี้เนี่ยนะคะอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะเพราะว่าแม่ค้ามีบอนเยอะเนาะก็จะปล่อยน้องเขาโตตามธรรมชาตินะคะเน้นอ่ะเป็นแม่พันธุ์เน้นเก็บหัวนะปิ่นกินรีนะคะวันนี้มีแบ่งฟอร์มก่อนนะคะจับไปในราคาที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะสวยน่าสะสมอีกหนึ่งรายการจ้าเพชรไพฑูรย์นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะอยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้วอีกเช่นกันนะคะกอล้นๆกระถางสี่นิ้วกันเลยจ้าความสูงโดยประมาณนะคะจะอยู่ประมาณสิบเซนถึงสิบเอ็ดเซนนะคะลูกค้าท่านใดรับไปนะสามารถทำการเปลี่ยนกระถางขึ้นหกนิ้วได้เลยนะคะย้ำก่อนเนาะฟอร์มแบบนี้ขึ้นหกนิ้วนะคะหรือแปดนิ้วก็ได้นะคะกระถางไซส์เท่านี้ก็พอนะคะอย่าใหญ่เกินไปนะเดี๋ยวรากน้องจะเดินไม่ถึงก้นกระถางแล้วก็จะไม่ได้กินน้ำนะคะเดี๋ยวจะจะซุดนะคะแล้วก็ไม่สวยนะอ่ะจะใช้ดูเนาะฟอร์มกอสวยๆเท่ากันนะคะทั้งสองกระถางนะ อ่าแน่นๆแบบนี้นะคะแม่ค้าแบ่งให้นะคะในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะเพชรไพฑูรย์นะคะ ด้วยทรงใบและการกัดสีของน้องสวยนะคะใบหนาก้านใหญ่ก้านแข็งแรงนะคะกัดสีแดงสวยจ้ากระถางนี้แม่ค้าก็ให้ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะย้ำนะคะเพชรไพฑูรย์นะคะมีมาแค่สองกระถางนะคะเพราะว่าฟอร์มกอนะคะจะไม่ค่อยมีมาบ่อยๆเนาะนอกจากแม่ค้าจะปลูกตั้งแต่เล็กนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะรายการที่น่าสะสมอีกหนึ่งรายการจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะยังคงอยู่ที่ไม้ฟอร์มกอนะคะมีชื่อว่าเพลินนารานะคะผู้ผสมคืออาจารย์วิรัตอาจเอี่ยมของเรานั่นเองนะคะค่ะเพลินนารานะคะฟอร์มกอกระถางนี้นะคะอยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะจะให้ดูเนาะเดี๋ยวแม่ค้าเลือกให้นะคะกอสวยฟอร์มสวยโทนสีสวยเท่ากันนะคะกระถางไหนก็ได้นะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูโทนสีตัวอย่างตอนโตที่แม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะเพลินนารานะคะไม้ฟอร์มกอนะวันนี้แม่ค้าคัดมาได้สามกระถางสวยๆนะคะแบ่งให้ในราคาที่กระถางละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะย้ำนะเพลินนาราหนึ่งร้อยสามสิบบาทมีจำกัดฟอร์มกอแค่สามกระถางเท่านั้นนะคะนี่ก็จะเป็นเพลินนารานะคะซึ่งแม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะเป็นไม้งานหัวเนาะแม่ค้าเน้นงานหัวนะคะทำจำนวนนะคะฟอร์มอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะอ่ะ ปีเอ่อเพอร์นารานะคะ สวยนะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แม่ค้าจะพยายามแนะนำเนาะท่านใดเนาะเป็นมือใหม่นะคะ มีความกังวลว่าจะเลี้ยงบอนสีไม่รอดนะคะ ดูแม่ค้านะแม่ค้าปล่อยธรรมชาติแบบนี้ค่ะรดน้ำวันละครั้งนะคะ เพอร์นาราไม้สวยอีกหนึ่งต้นนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฟอร์มกอสวยๆในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้า ค่ะสำหรับไม้ฟอร์มกอสามกระถางนี้นะคะ จะมีสีกาญจนาเศรษฐีพันล้านและฉัตรธินกรนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำทีละรายการเนาะสำหรับสีกาญจนานะคะ พื้นชมพูป้ายเขียวนะคะ ป้ายนะคะ ลูกค้านะ สีกาญจนากระถางนี้แม่ค้าให้ไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ฟอร์มกอค่ะ และต้นนี้อีกเช่นกันค่ะ เศรษฐีพันล้านฟอร์มกอนะคะ กระถางนี้จะมีถึงสองต้นด้วยกันนะคะ แม่ค้าให้ไปที่กระถางละสองร้อยบาทค่ะ เศรษฐีพันล้านจ้า มากันที่กระถางสุดท้ายบ้างนะคะ ฉัตรธินกรนะคะ ลักษณะทรงใบกลมเนาะน้องจะออกการกัดสีนะคะ ลักษณะการกัดสีนะจะออกด่างเปรอะนะคะ ยิ่งโตยิ่งด่างสวยนะคะ ต้นนี้คือน่าเก็บน่าสะสมแล้วก็จะให้ลูกดกมากๆเลยนะคะ ฟอร์มกอกระถางนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะแม่ค้าไม่แน่ใจนะคะ ขอดูแป๊บนึง โอ้โหนะคะ กระถางนี้ลูกค้าจะได้ไปถึงสามต้นด้วยกันนะคะ ให้ดูซูมให้ดูใกล้ๆนะสามต้นเลยนะคะ ฉัตรธินกรกระถางนี้นะ แม่ค้าขอที่สามร้อยบาทนะคะ ท่านใดที่ชอบฟอร์มกอนะคะ รอให้น้องโตอีกนิดนึงนะคะ ต้นเล็กยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาโตแล้วลูกค้าสามารถขึ้นกระถางแปดนิ้วเท่า แปดนิ้วทำฟอร์มกอสวยๆได้เลยนะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบฟอร์มกอนะคะ ก็จับแยกได้เลยนะคะ ไปจับไปขึ้นกระถางหกนิ้วตั้งแม่พันธุ์ก็ได้นะคะ น้องเป็นไม้ที่ด่างสวยนะคะ เป็นไม้ด่าง rare item ในปีหกห้านะคะ สวยน่าเก็บน่าสะสมในราคาที่กระถางละสามร้อยบาทคุ้มมากๆจ้า และไม้ฟอร์มกอทั้งสามกระถางนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าแนะนำพร้อมกับแจ้งราคาทีละกระถางเนาะอ่ะต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้กาบเนาะลูกไม้กาบกับ เอกราชนะคะสำหรับเอกราชนะคะ เอกราชกับลูกไม้กาบนะแม่ค้าแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ กระถางนี้นะ อย่าลืมนะคะ จดรายละเอียดรายการที่ลูกค้าสนใจมาด้วยนะคะ เราจะได้คุยกันรู้เรื่องและสรุปยอดกันได้ง่ายขึ้นนะคะ มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะม้าแก้วกับ เหลือง จะคล้ายๆเหลืองเมืองชลนะคะ ต้นนี้เป็นไม้เหลืองเม็ดแดงกระดูกแดงสวยนะคะ ม้าแก้วกับไม้เหลืองก็ให้หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นนี้ก็เช่นกันค่ะ เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ จะเป็นนางมณีวาสนาแผลงนะคะ ซึ่งเป็นฟอร์มกอนะ ต้นนี้คือใบสวยนะคะ ทรงสีแดงนะ เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ กระถางนี้แม่ค้าให้ที่แปดสิบบาทนะคะอ่ะจะมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะลูกไม้กาบเอกราชหนึ่งร้อยบาทค่ะ ม้าแก้วกับไม้เหลืองหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นนี้นางมณีวาสนานะคะ แผลงแดงนะแปดสิบบาทจ้า สองกระถางนี้นะคะจะเป็นไม้ฟอร์มกออีกเช่นกันนะสำหรับกระถางนี้นะคะจะเป็นม้าแก้วนะคะฟอร์มกอนะคะกระถางนี้ก็จะมีประมาณสองต้นนะวันนี้แม่ค้าแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นเจ้าพระยานาหมื่นนะคะไม้ฟอร์มกอนะคะกระถางนี้จะมีประมาณเดี๋ยวขอนับก่อนนะน่าจะมี สองต้นค่ะสองต้นนะให้ดูเนาะอ่าชุดนี้นะคะแม่ค้าผ่าแผลงมาจาก อ่าอสงไขยนะ อ่ามีสองต้นค่ะฟอร์มกอนะคะเจ้าพระยานาหมื่นกระถางนี้นะแม่ค้าให้ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ม้าแก้วหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เจ้าพระยานาหมื่นฟอร์มกอหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้าต่อกันที่ไม้ฟอร์มกอชุดนี้นะคะจะเป็นเจ้าจักรพรรดิป้ายนะคะแนะนำกระถางแรกก่อนนะคะน้องป้ายนะคะป้ายทุกต้นเลยนะคะฟอร์มกอกระถางนี้จะมีถึงสามต้นด้วยกันนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นไม้ป้ายฟอร์มกอสวยคุ้มนะคะลูกค้านะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะอ่ะแม่ค้าเพิ่งนำออกจากตู้นะคะก็อาจจะมีก็การอ่อนบ้างนะคะแต่เลี้ยงนอกตู้ได้นะเดี๋ยวแม่ค้าจะอ่าไปถ่ายตัวอย่างตอนโตที่เลี้ยงไว้นอกตู้ให้ชมนะคะว่าเขาสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะแล้วก็ต้นนี้จะเป็นกระถางที่สองนะคะก็จะมีการติดป้ายนะคะลูกค้านะกระถางที่สองนะคะแม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วกันนะคะอ่ะกระถางแรกนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะฟอร์มก่อสามต้นนะคะต้นนี้นะแล้วก็ต้นนี้เช่นกันนะคะเป็นไม้ป้ายเนาะน้องก็จะป้ายประมาณสองต้นเนาะฟอร์มก่อนะคะได้ไปสามต้นเช่นกันนะคะแม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะมีแค่สองกระถางนะคะ ค่ะและต้นนี้นะคะจะเป็นเจ้าจักรพรรดิป้ายนะคะซึ่งแม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้นะเขาจะมีลักษณะก้านยาวนะคะก้านยาวเนาะแต่ว่าด้วยความก้านยาวน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะปรับสภาพเพื่อการอยู่รอดเองนะคะบอนสีทุกต้นสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะขอแค่ลูกค้าเข้าใจนะคะรับไปเนาะชุดนี้คือคุ้มเลยนะคะไปจัดฟอร์มเกาะสวยๆนะขึ้นกระถางแปดหรือสิบนิ้วก็ได้นะคะสำหรับเจ้าจักรพรรดิ และฟอร์มกอสองกระถางนี้นะคะเดี๋ยวจะแนะนำทีละกระถางแล้วกันเนาะอ่ะกระถางนี้นะคะจะมีเมืองเชียงใหม่นะคะใบกลมนะเม็ดขาวสวยนะคะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะโทนสีสวยมากๆค่ะ อ่ะและต้นนี้ก็จะเป็นเจ้าพระยานาหมื่นนะคะอ่ะฟอร์มกอกระถางนี้ลูกค้าได้ไปสองและสองชนิดเลยนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยบาทนะคะกระถางที่สองนะคะจะเป็นเจ้าหญิงนะคะเจ้าหญิงอีกเช่นกันค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้นะคะใบหนานะลักษณะทรงใบยาวใบหนาก้านใหญ่นะคะฟอร์มกอสวยๆแน่นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน อ๋อกระถางนี้นะคะลูกค้าจะได้รับไปถึงสามต้นด้วยกันนะคะฟอร์มกอเจ้าหญิงนะคะสวยนะเลี้ยงนอกตู้ได้สวยมากๆค่ะกระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ หนึ่งร้อย สามสิบบาทนะคะเจ้าหญิงฟอร์มกอได้ ไปถึงสามกระถางเอ่อสามต้นด้วยกันนะ กระถางนี้นะเมืองเชียงใหม่เจ้าพระยานาหมื่น หนึ่งร้อยบาทค่ะกระถางนี้นะคะเจ้าหญิงได้ไปถึงสามต้นนะคะฟอร์มก็สวยๆแน่นๆนะแม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นี้นะคะลูกค้าสามารถโทรสั่งซื้อบอนสีได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะแล้วก็เบอร์นี้สามารถแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีได้เช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะค่าส่งเหมาห้าสิบบาทนะคะลืมไปค่ะคลิปนี้แม่ค้าขออนุญาตลูกค้าที่พร้อมโอนนะคะเราจะรับฝากต้นไม้ที่ลูกค้ารับไว้นะคะหลังจากนั้นนะคะในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะเราจะทำการจัดส่งให้ทุกบ้านค่ะ คลิปนี้นะเป็นฟอร์มกอนะคะไม้กระถางสี่นิ้วฟอร์มกอสวยๆแน่นๆน่าสะสมทุกรายการเลยนะคะ ค่ะอีกเช่นเดิมนะคะช่วงท้ายคลิปนะแม่ค้าขอฝากดินนะคะทางสวนเรานะคะมีดินผสมใบก้ามปูบดหยาบพร้อมจำหน่ายด้วยนะคะซึ่งเราทำมานะคะเป็นไซส์ทดลองนะคะสามไซส์นะไซส์ที่หนึ่งนะคะ สองจุดห้า กิโลกรัมหนึ่งร้อยบาทรวมส่งค่ะไซส์ที่สองนะคะ สี่จุดห้า กิโลกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งค่ะไซส์ที่สามนะคะ เก้าจุดห้า กิโลกรัมสามร้อยแปดสิบบาทรวมส่งค่ะดินที่เรานำมาแบ่งปันนะคะเป็นดินผสมใบก้ามปูบดหยาบพร้อมใช้งานนะคะบดหยาบนะคะพร้อมใช้งานนะคะเป็นดินหมักธรรมชาตินะคะใช้เป็นวัตถุดิบในการปลูกบอนสีนะคะลูกค้านะค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าต้องขอตัวลาไปพร้อมกับบอนสีที่มีชื่อว่านางกิรินีนะคะตับนางสงกรานต์นั่นเองค่ะเป็นไม้เก่าสวยน่าสะสมนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะโทนสีจะออกโทนส้มโอรสนะคะอ่ะเนี่ยเริ่มแตกกอออกมาสวยแล้วนะคะเอาละค่ะช่วงท้ายแม่ค้าต้องขอตัวลาไปทำงานนะคะสวัสดีค่ะ